กราบสวัสดีครับ ผมวายควันหอม ไม่เจอกันนานนะท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมา test กล่องแดดกันนะส่วนวิธีต่อนะครับ จะทิ้งไว้ให้ในคลิปสั้นแล้วก็ใน TikTok นะ ฝากไปชมกันด้วยนะครับผม อ่าตัวนี้จะเป็นกล่องแดดปลั๊กเดียวนะปลั๊กเดียวก็พวกตัวแรกๆแหละ อันนี้จะเป็นงานเกรดผมว่ามันจะว่ากล่องแก่งไหมอ่ะก็ร้อยร้อยกว่าบาทไม่ถึงสองร้อยนะเจ้ากล่องตัวเนี้ยคือเดี๋ยวนี้กล่องแดดเกลื่อนมากนะครับใช้คำว่าเกลื่อนมากๆอันนี้ผมไม่รู้ว่ากราฟไฟมันเป็นยังไงนะ แล้วก็ แถบนะครับ แถบแม่เหล็กไม่ได้ตัดไม่ได้ต่อ แล้วก็ไม่ได้ขยับพันเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะ คือไม่ได้ทำอะไรเลยนะ คือทุกอย่างเนี่ยมันเป็นระบบเดิมหมด อันนี้เป็นมัดไฟ tz อาร์ นะครับ แล้วก็ ใช้เป็นแบต สิบสอง โวลต์นะ ตรงนี้ต้องใช้แบตนะ ในกรณีที่เราไม่ใช้แบตก็สามารถติดเครื่องได้นะครับ แต่ว่า ไฟผมว่ามันจะอ่อนกว่าที่เราจะใช้แบต สิบสอง โวลต์นะการที่เราใส่กล่องแดดเนี่ยเขาว่ากันว่าไฟมันจะแรงขึ้นนะครับ ไฟ ไฟแรงกับไฟแก่ไม่เหมือนกันนะนะครับ ไฟจะแรงขึ้นทีนี้สิ่งที่ต้องตามมาคือน้ำมัน เดี๋ยวเราได้คลิปต่อพอดี มีคนส่งเครื่องมานะครับ เครื่อง tz อาร์ ส่งมาวันไหนวะ เมื่อวานเมื่อวานซื้อในมั้ง ถึงนี่โคตรเร็วเลย ไม่รู้ส่งมาจากไหน ไม่ได้ดูที่อยู่นะ แต่โอเค แต่มาแล้วเดี๋ยวงานหน้าเราว่ากัน ทีนี้ ต่อ เหนื่อยคือคือช่วงนี้ผมไม่สบายอากาศมันเปลี่ยนกูแย่มากช่วงนี้แบบผมแย่ครับผมแย่คือแบบแย่แย่แย่ไปหมด นะอ่ะนะครับกล่องดัดเนี่ยใส่แล้วไฟมันจะแรงขึ้นสิ่งที่เราต้องตามมาก็คือน้ำมันนะครับเราต้องเพิ่มน้ำมันไม่งั้น ร้อยทั้งร้อยเนี่ยจะเกิดอาการลูกทะลุนะครับเราจะมาติดเครื่องกันนะอันนี้ใช้เป็นแบตสิบสองโวลต์นะครับอย่าลืม มาใช้สวิตช์กุญแจผมต่อไฟเข้าสวิตช์กุญแจนะ คืออันนี้ ผมก็ตั้งน้ำมันบางนะครับใช้คำว่าบาง ขนาดบางยังรู้สึกว่าไม่ค่อยติดมือเท่าไหร่ อ่ะ ตอนแรกๆอาจจะเดินสะดุดนิดนึง เสียงก็ค่อนข้างจะดังขึ้น อาจจะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่มันเป็นเพราะเป็นกล่องเทียมด้วยเปล่าไม่รู้นะ โหลดด้วยเว้ย น่าน่าจะใกล้ดับใกล้จะดับคิดว่านะ โอเคแต่ก็ยังนิ่งอยู่ เฮ้ยกล่องกล่องร้อยกว่าบาทแม่งโหลดด้วยเว้ย ไม่น่าเชื่อ โอ้โหแต่นี่ยังไม่ลองขี่นะ ไม่ไม่น่าเชื่อว่ากูไม่ได้ว่ากล่องมันจะโหลดนะเว้ยคืออันเนี้ยผมคิดว่ามันไม่ตัดรอบด้วยซ้ำแต่ว่ามันไม่ใช่กล่องส้มนะมันจะเป็น เป็นกล่องดำนะครับเป็นกล่องดำก็งานทั่วๆไปเนี่ยมันจะเหมือนก๊อปแท้อารมณ์ประมาณ เอ็น โป เทียบแท้ประมาณนั้นแหละ แล้วเทียบแท้แม่งโหลดเว้ย แม่งโหลดกูนึกว่ามันจะแบบไม่ตัดรอบซะอีกแต่ว่าการโหลดก็เป็นเรื่องที่ดีนะท่านผู้ชมนะครับมันจะ ป้องกันอาการรอบสูงเกินไปแล้วก็น้ำมันในรอบท้ายก็ไม่ต้องห่วงเท่าไหร่นะครับ เออก็ดีนะโหลดนะครับแต่ว่า ไฟไฟผมไม่แน่ใจไม่มี timing light นะแต่เขาว่าเขาว่านะเขาว่าที่ผมไปศึกษามานะ ถ้าใครจะทำแถบนะครับถ้าจะทำแถบแม่เหล็ก ทำแถบแม่เหล็กเนี่ยของเดิมเนี่ยของผมนับได้หกสิบสองมิลจากหัวถึงท้ายตรงนี้นะหกสิบสองนะครับ เขาบอกว่าให้ตัดข้างหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ยสี่หรือห้ามิลนะครับ สี่ห้ามิลแล้วมาต่อข้างหน้าสี่ห้ามิลแต่ว่า ให้มันความความยาวรวมให้ได้ประมาณหกเอ่อ หก หกสิบสี่หรือหกสิบหกเนี่ยประมาณเนี้ยประมาณหกสี่หกหกนะครับต่อมาข้างหน้าเนี่ยแต่ตัดข้างหลังนี่ห้ามิลนะ ถ้าจำไม่ผิดนะเห็นเห็นเขาทำกันอย่างนั้นนะครับ ในส่วนตัวของผมเนี่ยผมผมจะไม่ตัดนะไม่ตัดไม่ต่อเพราะเพราะกูมีแม่เหล็กอันเดียว นะครับอ่ะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยว คลิปสั้นผมไม่แน่ใจว่าจะยาวเกินหนึ่งนาทีหรือเปล่ามันจะลง YouTube ได้ไหมแต่เดี๋ยวจะพยายามดูนะครับอ่ะโอเคขอบคุณที่ติดตามรับชมครับคลิปนี้ไม่มีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อน สวัสดีครับ